อาการ burnout หมดไฟในการทำงาน มันไม่ใช่เรื่องสนุกจริงไหมคะ คุณต้องทนอยู่กับสิ่งที่ต้องทำซ้ำๆทุกวัน ไม่มีความสุขกับมัน แต่ก็ยังต้องตื่นมาทำ ยังต้องคงต้องนั่งอยู่ตรงนั้น ยังคงต้องเหมือนโดนบังคับให้ทำอยู่ คลิปนี้นะคะจะมี ห้า วิธีแก้อาการ burnout จิตตก หมกมุ่น เพราะว่าถ้าวันนี้คุณไม่มีทางเลือก เหมือนกับที่ต้องไปเจอแฟนขี้ตื้อ อยากเลิกก็เลิกไม่ได้ กลืนไม่เข้าขายไม่ออก คุณก็จำเป็นที่จะต้องหาวิธีการที่จะทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น เพราะว่าในที่สุดชีวิตก็จะต้องดำเนินต่อไป แต่จะดำเนินต่อไปในลักษณะแบบไหน จะ burnout ต่อไป จิตตกต่อไป หรือจะทำให้ตัวเองรู้สึกดีและมีความสุขมากขึ้น วิธีการแรกที่จอยนำมาฝากวันนี้นั่นก็คือ การที่